ผีบ้านผีเรือน ผีบ้านผีเรือนคือความเชื่อของชาวไทยมาตั้งแต่โบราณ โดยเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคนที่อยู่ในบ้านเรือนหลังนั้น ให้มีความสุขความเจริญ ความเชื่อเรื่องผีบ้านผีเรือน ผีบ้านผีเรือนต่างจากผีเร่ร่อนทั่วไป เพราะจะเป็นวิญญาณที่คอยคุ้มครองคนในบ้านเรือนนั้น ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายหรืออัปมงคล ในบางความเชื่อผีบ้านผีเรือน ถือเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ยังคงผูกพันกับลูกหลานในบ้านเรือนนั้น ในการแสดงความเคารพผีบ้านผีเรือน เราต้องมีการไหว้บูชาเป็นประจำ หากละเลยหรือประพฤติไม่เหมาะสม ผู้คนในบ้านเรือนนั้นอาจจะอยู่ด้วยความไม่สงบสุข ในการตั้งศาลผีบ้านผีเรือน ในบางครั้งผีบ้านผีเรือนอาจจะอาศัยกับเจ้าบ้านได้ โดยไม่ต้องตั้งศาล การบูชาผีบ้านผีเรือน มักจะทำหิ้งบูชาไว้ภายในบ้าน หรือบริเวณเสาเอกของบ้าน ซึ่งแตกต่างจากเจ้าที่ ซึ่งจะต้องตั้งศาลออกนอกบ้าน วิธีบูชาผีบ้านผีเรือน ซึ่งแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน จะมีการตั้งโต๊ะบูชา ใช้ธูปหนึ่งดอกสำหรับไหว้ผีบ้านผีเรือน ข้าวสวยและกับข้าว ควรเป็นอาหารคาวหวาน ผลไม้และน้ำเปล่า ช่วงเวลาที่นิยมในการไหว้คือช่วงเช้า 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า ซึ่งเชื่อว่าเป็นช่วงที่มีพลังงานบวกสูงที่สุด ดอนปู่ตาหรือผีปู่ตาหมายถึงป่าศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ตามความเชื่อของคนอีสานคำว่าดอนหมายถึงพื้นที่ที่มีความสูง ส่วนปู่ตาหมายถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ยังคอยปกปักรักษาและคุ้มครองคนในหมู่บ้านแห่งนั้น หรือเป็นดวงวิญญาณกลุ่มแรกของบรรพบุรุษที่ได้มาพักอาศัยในพื้นที่แห่งนั้น ปู่ตาจึงถือเป็นดวงวิญญาณที่คอยดูแลปกปักรักษาและคุ้มครองหมู่บ้านแห่งนั้นให้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ บริเวณการตั้งดอนปู่ตาส่วนมากจะเป็นพื้นที่ป่า เป็นสถานที่ต้องห้ามในการตัดไม้ทำลายป่า คนในพื้นที่แห่งนั้นหรือหมู่บ้านแห่งนั้น ซึ่งคนทั่วไปจะเข้าใจว่าดอนปู่ตาห้ามตัดไม้โดยเด็ดขาด ถ้าใครตัดไม้ในพื้นที่ดอนปู่ตาจะเกิดภัยพิบัติหรือความชั่วร้าย หรือเหตุการณ์ร้ายๆกับบุคคลนั้น เพราะถือว่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ พิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านจะมีการไหว้ดอนปู่ตาก่อนจะมีการทำนาทุกๆปีประมาณเดือน 6 เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้ปีนั้นทำนาได้ผล และในพิธีกรรมจะมีการเสี่ยงทายเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลและปริมาณน้ำในปีนั้น ความหมายสำคัญของดอนปู่ตาเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณปู่ตาซึ่งเป็นบรรพบุรุษของสถานที่แห่งนั้น การเลี้ยงดอนปู่ตาหรือพิธีกรรมดอนปู่ตาจะบวกไปกับการที่คนในชนบทในหมู่บ้านแห่งนั้น ได้มีการมาร่วมรับประทานอาหารกัน ซึ่งก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชน ในพิธีกรรมนั้นจะมีจ้ำหรือพ่อจ้ำจะเป็นสื่อกลางในการสื่อดวงวิญญาณของปู่ตากับคนในชุมชน ซึ่งเชื่อว่าถ้าหมู่บ้านไหนหรือชุมชนไหนดูแลรักษาดอนปู่ตาดี ชุมชนนั้นหรือหมู่บ้านนั้นจะมีแต่ความเจริญอุดมสมบูรณ์ คุณคิดว่าอย่างไร